บาทก็เป็นเจ้าของได้จ้ะ
รีวิวระบบเสียงพงศักดิ์ภาพยนตร์แห่งจังหวัดอุตรดิตถ์ดียังไงไปดู
ตอนนี้นะครับกองบุญกองอำนวยการของวัดบางบนเปิดแล้วจ้า เปิดแล้วจ้ะ
ว้าย
แม่ค้าพ่อค้านะ เชิญเลยจ้ามาจากไหนกันแล้วนะ มาจากไหนแล้วมาจากสุโขทัยโอ้มาไกลเนาะ
คำเตือน คลิปนี้สร้างมาเพื่อความบันเทิงอาจมีพูดผิดบ้างพูดถูกบ้างก็แนะนำกันได้นะครับ ขออนุญาตใช้ศัพท์แบบบ้านๆนะครับเพื่อความเข้าใจที่ง่ายและจรรโลงใจยูฮูฝากกดติดตามช่องเมียมือเบสด้วยนะครับผมเอาละรออะไรไปชมคลิปกันได้เลยครับ
ซับเบสข้างละ1ใบ4ดอกใช้ของ
ตอนนี้
ประดิษฐ์เจริญกาญจนบุรีแม่อย่างจ้าบเลยทีเดียว
นะครับ เราเอาสร้อยคอทองคำเป็นมอเตอร์ไซค์พัดลมตู้เย็นหม้อหุงข้าวทีวี
ตู้ผีเสื้อ
นะครับเดี๋ยวจะเอาใส่ในลูกปิงปองเอาไว้ ให้พ่อแม่พี่น้องได้เสี่ยงโชคกัน50 บาทก็เป็นเจ้าของได้
เสียงกลางใช้ดอกของ
เปิดงานคืนนี้พ่อแม่พี่น้องนะครับ
SA แห่ 2ดอกอันเบิ่มเทิมเลยทีเดียวแห่
เปิดงานคืนนี้ก็ 3 ทุ่มเหมือนทุกครั้งหรือเปล่าจะเปิดกองบุญไปเรื่อยๆจนถึงเวลา3 ทุ่ม
เสียงแหลมใช้หัวเจ้ารวด จอใหญ่เบิ่มเทิมกันเลยทีเดียวแม่สุดยอด
เพื่อบูชา สู่ท้องฟ้า เปล่งประกายเสียงให้สว่างไสวเสียงให้ดังกึกก้องกังวานไปไกลหลายตำบล นะ แสงสีเสียงจะสวยสดงด
Power ใช้ของประดิษฐ์เจริญแม่หน้าทองซะด้วยคลาสสิกสุดๆ
มาเลยจ้ะมากันได้เลยนะจ๊ะ คณะกรรมการใจดีใจดี ให้พ่อแม่พี่น้องได้บูชา ดอกไม้ธูปเทียนที่กองอำนวยการ
คอร์สกับ EQ ใช้ของ DBX แม่สุดยอด
เอาไปห้อยเอาไปวางไว้ที่หน้าตักนะครับถวายไว้ที่มือ นะ เอาถวายไว้ที่มือหลวงปู่
มิกเซอร์ใช้ของ Yamaha แม่คลาสสิก อนาล็อก
พ่อแม่พี่น้องตั้ง
เครื่องฉายใช้ของ Epson แม่สีขาวน่ารัก
อร่อยกันทุกคนทุกคนจ้ะ สาธุสาธุ ตอนนี้ อนุโมทนา
บรรดาท่านผู้ชมท่านผู้มีเกียรติที่เคารพรักทุกท่านครับ กรุณาฝากติดตามรีวิวของช่องเมียมือเบสเอาไว้ด้วยนะครับ ติดตามกันให้ได้นะฮะ จุกรู
จุกครู